ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมช่อง เอฟ ที Programming กันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมเองนะครับ เอฟ ที Programming นั่นเอง อ่า ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่มารับชมช่อง เอฟ ที Programming กันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผม เอฟ ที Programming นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่ใน map Truly Bizzare นั่นเองนะครับ อ่า และทาง Truly Bizzare ก็ได้เปลี่ยน map นะครับ เห็นก็จะสังเกตว่าเปลี่ยน map นะครับ แล้วก็มีโมเดล Killer Queen ผู้หญิงใหม่นะครับ แล้วก็มีบอสดีโอบลันโดเข้ามาใหม่นะครับน่าจะ drop ไดอารี่นะ เนี่ยน่าจะเห็นเห็นน่าจะ drop ไดอารี่นะ ถ้าผมคิดไม่ผิดนะ น่าจะ drop ไดอารี่นะใช่ถ้าผมคิดนะ สู้ยากมากเลยนะครับ ดูดิ ช่วยดูโอซาบาเฮนัมโอเฮเว่น ดูดิกว่าจะสู้ได้แม่งนานมากดิโอน่าจะ drop ไดอารี่นะครับ ไดอารี่ก็เกิดได้ตาม map นะครับ และก่อนที่ผมจะ พูดถึงเรื่องอัปเดตนะต้องขอบคุณ คนที่ผมจะโชว์ต่อไปนี้ต่อไปนี้นะครับ ผมจะพาไปแล้วนะครับไป ท่านผู้ชมครับ ผมต้องขอขอบคุณเธอคนนี้ด้วยนะครับ ที่ให้ไดอารี่มาครับ มันเกิดอะต่อหน้าผมแล้วมันก็เกิดนะครับขอบคุณมากเลยนะครับคนนี้ นี่ ขอบคุณมากเลยนะครับ ต่อไป คนที่บอกให้ให้นะครับ ก็ขอบคุณมากเลย ท่านผู้ชมครับเนี่ยคนนี้ที่เขาให้ผู้หญิงคนนั้นให้นะครับ ก็ขอบคุณอีกคนหนึ่งนะครับ แต่ต้องขอบคุณผู้หญิงคนนั้นมากกว่านะไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงนะ นั่นเดี๋ยวผมก็ขอ เริ่มอัดต่อเลยนะครับ เดี๋ยวจะ ไปคลิปต่อนะครับบาย ท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็คือ อัปเดตนะครับ วี จุดศูนย์ สี่ บี นะครับ Revamp ดี โอ Boss นะครับ ดี โอ Boss นั่นเอง แล้วก็ ดี โฟร์ ซี ท่า J ท่าใหม่นะครับ แล้วก็ The World W A U นะครับ ท่า H นะครับ ท่า White Snake นะครับ ท่า H แล้วก็ท่า J อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าใช่ป่ะ Revamp ให้ Stand น่ารักขึ้นนะครับ Killer Queen ผู้หญิงนะ ฟิล female Killer Queen โอ้โห buff damage ดี โอ ด้วย เอาเอาซัมบี้ออกไปนะครับ ซึ่งผมไม่ได้มาอัด แล้วก็ลบเลือด nerf เลือดของ ดี โอ นะครับ ให้มันกากลง โอ้โห ผมหลอดผมหยุดเวลานะ ตีดีโอดิ โอ้ตียากมากๆเลยอะ งั้นผมขอมารีวิวเจ้าตัวนี้ดีกว่านะครับ มารีวิวเจ้าตัวนี้เลย ก็ไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างกับ The World ผู้หญิงธรรมดานะครับ Female The World นั่นเองไม่ค่อยแตกต่างอะไรกันมาก แต่ก็เพิ่มสีมาได้พอสมควรมากเลยนะครับ อืมเพิ่มสีอ่อนมากเลย ตรงนี้ไม่หรอกมีอยู่หรือเปล่ามีดอกไม้ตรงนี้ ไม่ได้คลิกธรรมดาครับต่อยธรรมดา โอ้สิบเลยนะเนี่ยสิบสิบแรงเลยแรงแรงอยู่แรงอยู่ สิบแรงอยู่นะครับแรงเลยโอ้แรงนะครับเนี่ยแรงนะ ต่อยแรงมากเลยเนี่ยโอ้แรงขึ้น มาที่ E กันบ้างครับการบาลานซ์นั่นเอง ต่อยรัว ห้ารัวเลยไม่รอดอ่ะอืม damage ไหลไปกับสายน้ำตายแน่เจอเนี้ย แต่นี่มัน dummy เปล่าไม่รู้มันไม่ค่อยแรงเดดมันไม่ค่อยแรง E โอ้ มีออร่าออกมาแล้วในตอนต่อยเนี่ย มาที่ R บ้างนะครับเทวินเขามันต่อยหนัก สี่สิบเลยนะครับต่อยทีเดียวสี่สิบ มีการกระเด็นด้วยแล้วก็มีเสียง ระดับ epic นะครับ นี่กระเด็นไปเลย เอาไปกินอีกรอบนึงเอาไป นี่ครับ ถ้ามันอยู่ตรงนี้เป็นสีเทาแปลกๆ เงา โอ้โหสีเปลี่ยนไปเยอะเยอะมากเลยทำอะไรอย่างนั้น F ว่างนะครับหยุดเวลาปกติแอนิเมชัน อ้าว F มันหยุดเวลาไม่ได้ครับมัน cooldown นานมากเออผมลืมบอก มาที่ T กันก่อนดีกว่าครับ T T กันบามี่นะครับ สิบห้ารัวโอ้เยอะเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่ โอ้ปลาได้รัวๆด้วยแต่มัน ในมือถือปลายากนะผมขอพูดด้วยก่อน คนคนที่ถ้าคนในมือถือคุณต้องอยู่ใกล้ๆนะครับ หรือว่าผมไม่รู้เหมือนกันนะครับคอมก็เหมือนกันหรือเปล่า ผมลองกดดิ อ๋ออันนี้ตามอันนี้ตามครับอันนี้ตาม โดนหยุดเวลา วันนี้ผมไม่มีเซิร์ฟวีนะครับขออภัยด้วยนะครับถ้าเป็นการหยุดเวลาแกอย่างป่าเถื่อนนะครับมาทีต่อ อันนี้ทีน่าจะเล็งตามเมาส์แล้วนะครับ อ๋อ เข้าใจแล้วเล็งตามเมาส์ครับทำไมอันนั้นไม่เล็งตามเมาส์ แปลก หยุดเวลาได้ยัง ยังไม่ได้นะครับมาที่วายกันก่อนดีกว่า เอ๊ะแต่ปกตินี่ว่าเดี๋ยวต้องใช้ตอนหยุดเวลานี่ไม่แน่ใจนะครับ Y เนี่ย เดี๋ยวลองใช้ตอนหยุดเวลา อ๋อนั่นตอนหยุดเวลาครับต้องตอนหยุดเวลา H ล่ะ F หยุดด้วยเนี่ย อืมไม่มีอะไรแล้วนะเออเอ๊ะอะไรวะ อะไรอะท่านผู้ชมเห็นปะ What is that? อ๋อ Switch school off อะไรอะ นี่คือ skill คืออะไรแต่ผมไม่เห็นนะ หยุดเวลาได้หรือยังนี่หยุดก็หยุดเวลาได้เอ้า ไม่อยากหยุดเวลางั้นเลย โอ้จะหยุดเวลาได้เนี่ยเอานะครับ รอนานมากเลย ระหว่างนี้มันก็ดูรูปร่างหน้าตาของเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ ไปตีดีโอกันดีกว่าครับ เบื่อ บางครั้งก็เป็นเตะฮะท่านผู้ชมบางครั้งก็เป็นเตะ บางครั้งก็เป็นเตะนะครับ ใครที่คิดจะสู้เนี่ยระวังกันเลยนะครับระวัง ทำให้เจ้าดีโอนี่โหดมากๆนี่เหมือนกันดีโอมันมัน drop นะ
これがザ・ワールド。
นี่เวลาโอ้โห cooldown นานเกินผู้ชม ออก cooldown แล้วผมออกเกมเข้าใหม่แป๊บนึงครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการตัดคลิปมาที่เรียบร้อยแล้วเฮ้ยมงกุฎว้าวมงกุฎโอ้ มงกุฎ มงกุฎเกิดครับ อ้าว ไม่ผิด มงกุฎไปเลย เย้ ยู เยี่ยมไปเลยครับท่านผู้ชมผมเจอ Rich Crown ช่วงนี้ของเกิดยากนะดีใจ เดี๋ยวได้ยิ่งเกิดยากเลยช่วงนี้ครับ ก็อยู่ที่เซิร์ฟกันนะครับ ใครหยุดเวลาเอาผมหยุดเวลาแล้ว H อะได้ยังเอา Y อะ เอาลดลดเลยอ่ะเดิม H ก็มีนะ เดี๋ยวก็ต้องได้ H ไง ไม่ผมเข้าใจเลยผิด ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นี่ก็จะครบแล้วครับการรีวิวตัวนี้ อืมก็มีแค่นี้นะครับตอนนี้ น่าจะใช่นะ โอ้โหของเกิดเต็มเลยเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย ชิบหายแล้ว ให้มี teleport ได้ด้วยเหรอเฮ้ย teleport ได้ ให้ teleport ได้ด้วย V teleport นะครับ V ไม่รู้ด้วย teleport จริงหรือเปล่า teleport จริง มันไม่ดำแล้วนะครับ ชื่อเอ้า ทำไมอยู่ดีนั่นกลายเป็นแบบนี้อ่ะ เมื่อกี้ว่ากันทำไมอยู่ดีกลายเป็นสายฟ้าเนี่ยงงมากตอนนี้ อ๋อหรือว่า G เป็นการสลับ อ๋อ get แล้ว get แล้ว ถ้าเรากด G น่าจะเป็นการเปลี่ยน skill อ๋อ นี่ แสดงว่าตอนอยู่เวลา อ๋อ เออคิดว่าควีนผมไม่รู้ว่าจะน่ารักขนาดไหน มันรีวิวอะ ก็อยากรู้เหมือนกันนะครับผมอะ ชิปแล้วไม่ดูอะ อืมถ้ามันเก็บใจได้นะผมเก็บแต่ผมเก็บไม่ได้ไงผมต้องใช้อีกรหัสหนึ่งมาเล่นนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะใช้อีกรหัสหนึ่งมาเล่นนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจบลงจบคลิปลงไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ